สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ ช่วงนี้เอสก็ทยอยทยอยนะครับหาความฝันมั่งอะไรมั่งนะครับเนาะ ก็หลังจากที่หลายงวดแล้วก็ แหมเลขฝันบางทีก็ ยากนะครับเนาะเล่นรัฐบาลนะครับ เราก็แวะไปรายวันบ้างอะไรบ้างนะครับ บางทีว่าจะไปเลขทูปบ้างนะครับเพราะเลขทูปก็ หลายที่ก็แม่นจริงๆนะครับเนาะ เลขทูปก็ถือว่าจุดแบบไหนก็ บางทีถ้ามันออกก็ออกตรงๆตามนั้นเลยนะครับเนาะ อ่ะยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญสร้างศาลาวัดปทุมวันนะครับแล้วก็ร่วมสร้างโบสถ์มาเรื่อยๆนะครับเนาะ ส่วนเลขรายวันเจ๊ตุ๊กนะครับวันนี้ในกลุ่มก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับเนาะ ก็ วันนี้มาตามน้าโอนแล้วครับเนาะก็ความฝันมีประเด็น เหมือนกันนะครับเนาะไปดูกันว่าฝันว่ายังไงครับ สวัสดีครับน้าโอน
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ยังไงงวดที่แล้วรวยคนเดียวเลย
อีรวยแต่แทงน้อยเพราะว่า
เออได้เลขมาจากไหน
กลัวกลัวว่ากลัวว่ามันไม่ถูกเพราะเราไม่มีเงินเนาะมันมันมันขึ้นเหมือนบันไดก็คิดว่าบันไดมันเป็นสองเจ็ดนะ
อ๋อ แล้วเลขแปดห้าได้ข่าวว่า
ก็เลย แปดห้าหลาน
หลานดึงอีกแล้ว
หลานเด็กมัน
โอ้
หลานน้อยมันไปดึงที่ตลาด
เออ
ไปดึงเอาไอ้ห้าใบนั่นแหละ ห้าใบมันมีแปดห้า
เออ
แปดห้าตั้งห้าใบเขาเอาตั้งแปดร้อยยายเลยไม่มีเงินให้เขา
เออ
ก็เลย
อ๋อ
ก็เลยไม่กล้าเอาก็เลย
อืม
ก็เลยมาซื้อเอาเอา
เออ
ที่
ปังเปานี่ก็แม่นนะ
จ้า
เนาะแกเหมือนมีเซนส์เลยเนาะดึงอันไหนเข้าอันนั้นเลย
ตอน ตอนสามหกมันก็ดึงสามหก
เออหลายรอบแล้วเด็กคนนี้
โอ้ยตอนนู้นมันก็ดึงถูกหมดเลย
เนาะดึงลอตเตอรี่อะไรถูกเหมือน
แต่เราไม่มีโชคเท่านั้นแหละเราก็แทงน้อยๆเราไม่มีเงินแล้ว
เออ เออ แล้วงวดงวดนี้ดึงให้หรือยังปังเปา
ยังเลย
อ๋อ
คอยดูมันดึงมันจะถูกกับยายฝันไหม
เออเออ
ยายก็
อ๋อฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่า ไป ไปนาหรือป่ายังไงไม่รู้
อืม
แต่มีคนเด็กมันเล่นน้ำก็เลยมันเล่นน้ำหลายคนอยู่แต่ พอมันเห็นงูเหมือนงูแต่ตัวใหญ่สีเขียวๆแต่ไม่รู้ว่าพญานาคหรืออะไรมองไม่ค่อยชัดก็พากันวิ่งแล้ว
อืม อืม
พอพอพากันวิ่งออกมาเด็กก็ถูกคนที่ตายแล้วเขาขี่จักรยานเขาชื่อนายนะ แต่เขาขี่จักรยานแล้วเขาจับเด็กคนนั้นมาใส่ข้างหน้ารถจักรยานเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเด็กอ๋อคือเด็กกำลังเล่นน้ำแล้วขึ้นมา
อืม
วิ่งหนีงูอะไรเงี้ยเหรอ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ ก็พอดียายก็ว่าจะเดินตามตานายแหละตานายคิดได้ว่าเขาเป็นคนตายแล้วเนาะก็เลยแยกทางเขามาทางนี้ก็เลยให้เขาไปทางโน้นกับหลานเขา
อืม อ๋อ อืม
ก็เลยว่ามันตกใจอย่างนี้มันจะออกบ่
อ๋อคือเดี๋ยวนะแอดขยายนิดนึงเนาะบางทีก็คือว่าไปเจอคนที่เขาเสียชีวิตแล้ว
น้อย
ขี่จักรยานมา
อืม
อ๋อแล้วเขาดันจับเด็กใส่ไป
ใส่ข้างหน้า
อ๋อ แล้วคือยังไงในความฝันนั้นน้าโอลเหมือนกับว่าคิดได้ว่าคนนี้เอ้ยเขาเขาตายแล้ว
นู่นไง
เขาเสียชีวิตแล้วใช่ไหม
เราก็ไม่วิ่งตามเขาเราก็วิ่งมาทางนี้อะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อแล้วก็ตกใจอย่างนี้ใช่ไหมในฝัน
ตกใจเออตกใจ
อ๋อ
ตกใจก็คิดว่าสงสัยเลขออกมั่งอย่างนี้
เออเลขจะเข้าอะไรอย่างนี้ตีเป็นเลขอะไรนะโอล
ตีว่าหนึ่ง โอ้ย หนึ่งบางทีจะตีศูนย์ เจ็ดหนึ่งหรือเจ็ด ศูนย์หนึ่งอย่างนี้แหละ
เจ็ดศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดไหมก็คืออะไรคนคนตายอายุเท่าไหร่นะ
อายุหก หกเจ็ดได้คนตายเขาอย่างนี้
อ๋อหกสิบเจ็ดตอนเสีย
อืมตอนเสียแกอายุหกสิบเจ็ดเขาเคยออกด้วยเนาะ
เออออกออกตอนนั้น <coughs> แล้ว
ตอนนั้นเขาเคย มันจะ
ก็ขี่จักรยานเนาะ
อืม
แล้วก็มีเจ็ด
อืม
กับว่าจับเด็กแล้วก็ล้อเป็นเลขศูนย์ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
อาจจะศูนย์หกเจ็ดดิ
หกเจ็ดศูนย์อะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เออศูนย์หกเจ็ด
คอยดูถ้าถ้าร้านมันจับอะไรอีก
อืม
จะได้
เออเดี๋ยวย้ำอีกทีเนาะ
ดูว่ามันจะออกไหมแบบนี้
เออเออเออ
ร้านมันยังไม่จับเลยนะเห็นมันเห็นลอตเตอรี่เยอะแยะมันไม่จับนะ
อืม พอถึงเวลานี่จับเป๊ะเลยเนาะ
เออ
เออแปลก
ถ้ามันจับมันจับเอาเลย
อืม
ที่อันอันเลขที่ถูกแล้วมันจับไอ้ไอ้เลขที่มันเยอะๆด้วย
อ๋อเราก็ซื้อไม่ไหวเนาะ
ยายก็ไม่กล้าเอาเนาะเออ
แต่จับถูก
อืม
จับตรงเป๊ะ
ยังเหมือนไอ้สามหกก็
อืม
จับเอาสามใบยายก็ไม่กล้าเอาทั้งหมดก็แบ่งเขา แบ่งคนละ
อืม โอ้หลายงวดแล้วเนาะสามหกแปดห้า
อันนี้ถ้ามี คนใกล้ๆกันอยู่ก็แบ่งกันหมดเลย
อืมสรุปตัวเลขก่อน
เอา
อ่าที่ฝันเห็นคนตายเนาะอายุหกสิบเจ็ด
อืม
แล้วจับเด็กใส่จักรยานแล้วก็ถีบไปเนาะ อย่างนี้ตีได้หลาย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 เลขเนาะ
มัน
น้าน้าโอชอบตัวไหนชอบตัวไหนอ่ะ
ชอบมีเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเจ็ดอย่างนี้แหละ
อ๋อหนึ่งเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยหนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะ
อืม
อ๋อ หรือหนึ่งเจ็ดก็ได้เนาะ
เจ็ดหนึ่งก็ได้
เออศูนย์หนึ่งเจ็ดอ่ะถ้าตีให้สวยเข้าไว้หนึ่งเจ็ดศูนย์
อืม
แล้วก็อายุคนตายหกสิบเจ็ด
หกเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันเนาะ
เออแม่
เออคล้ายๆก็หกเจ็ดศูนย์ได้เนาะ
อืม
เออหกเจ็ดศูนย์เดี๋ยวเราก็เอาเลขประมาณนี้ก่อนเพราะว่าในฝันคือตกใจกับฝันนี้
ตกใจอืม
ตกใจทีไรเลขชอบออก
หน่อย
เนาะเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะโอลแล้วครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้เพื่อน เอฟ ซี นะครับก็ยังร่วมบุญกันได้เรื่อยๆนะครับเนาะตอนนี้ไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไรอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติติดตามเนาะ เดี๋ยวเราไงเราจะมารอดูว่าหลานจะมาจับเลขตัวไหนให้อีกนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณน้าโอนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ